ได้แค่เล่นเกมตรงนั้นครับ เก่งมากเลยค่ะ เร็วมาก ยังไม่ถึงงานเลยนะครับ น่าจะถึงเย็น ต้องขอบคุณน้องนุ่นด้วยนะครับ น้องนุ่น เอ่ยปากบอกว่าลุงโจ้มานะ มาครับ เมื่อน้องนุ่นเอ่ยลุงโจ้เหมือนเดิมครับ ลุงโจ้พร้อม แบบไหนก็ได้ ตอนนี้มี2ท่านแล้ว จากคุณแตงโม คุณแนตตี้ ขอบคุณนะคะ มาประเดิมวันแรกของปีกันครับ ด้วยความสุขความดีครับ คุณขวัญตัวเล็กสวัสดีครับ รับเชิญคณะสอนรักเพชรวิเชียรนะครับ วัดเขาน้อยอู่ไทยครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆมาชมน้องนุ่นกันนะครับ 3 นอ กับพ่อสอนรัก เดินทางปลอดภัยขอบคุณครับ ตอนนี้มี4ใบแดงแล้วครับ สวัสดีพี่เนมขอบคุณคุณม่อนครับ ที่รีโพสต์ให้นะครับ แล้วก็ทุกคนที่กดเคาะหัวใจให้ลุงโจ้นะครับ <coughs> มีงานครับ มีงานครับ คืนนี้คณะพ่อสอนรักครับ นี่ที่ปากหมุดเลย แพ้วกิติยาสวัสดีจ้า สวัสดีปีใหม่ครับ รับเชิญคณะสอนรักเนตรชนกเพชรวิเชียรวัดเขาน้อย ขอบคุณพี่หนึ่งครับ ทับหน้าลุงโจ้ครับ ขอบคุณ11ใบแดงครับ แล้วก็ใครที่ไปงานวันที่3นะครับ ที่นาวาเดี๋ยวเราจะมีของขวัญแจกสำหรับด้อมนะครับ จากด้อมไม่ใช่สำหรับจากด้อม คุณแม่ยายาสวัสดีครับ ดีขึ้นหรือยังจ๊ะ จะมีกระเป๋านะครับขอบคุณพี่หนึ่งและใบบัวด้วยนะครับ กระเป๋ากับแก้วน้ำ มาแจกนะ แล้วก็ทุกคนที่จดชื่อที่อยู่ไปแล้วนะครับที่ส่งให้กับ คุณใบบัวนะครับ ถึงมือแน่นอนครับ ขอบคุณหนึ่งใบแดงครับจากใครเอ่ย ให้อีกหนึ่งแดงนะฮะโอ้โห ขอบคุณครับแนตตี้ ขอบคุณแนตตี้ครับหนึ่งแดงครับมาเพิ่มเติมโหมีเพิ่มให้ด้วยเอาละ ขอให้ย้อนกลับไปร้อยเท่าพันเท่าเลยนะครับ ขอบคุณครับแนตตี้ ขอให้ทุกคนที่มีความปรารถนาดีต่อลุงโจ้และบารมีด้วยความจริงใจ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็ง